สวัสดีครับทู เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของหลังเกมนะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุบเอาชนะเอเวอร์ตันแล้วก็อีกคู่หนึ่งลิเวอร์พูลนะครับทุบเอาชนะเบอร์ลี่ สามหนึ่ง นะครับถือได้ว่าเป็น สอง ทีมลุ้นแชมป์ที่ได้ สาม แต้มด้วยกันทั้งคู่เลยสำหรับสุดสัปดาห์ matchday ที่ ยี่สิบสี่ นะครับซึ่งแน่นอนเป็น สาม แต้มที่สำคัญมากทำให้ สอง ทีมนี้บี้กันไปอย่างสนุกสนานเลย แล้วก็แน่นอนครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับเกมนัดนี้เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นตัวคำตอบเลยรวมถึง การเจอกันของทั้งคู่ที่กำลังจะมาถึงครับในวันที่ สิบ มีนาคม โอ้โห บอกเลยว่ารู้เรื่องแน่นอนนะฮะ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกา Channel นะครับ เพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เปิดบ้านเอติฮัดสเตเดียมทุบเอาชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ นะครับ ก่อนเกมที่จะเริ่มขึ้นกูรูนักวิเคราะห์ commentator ทุกแขนงทุกสำนักออฟไลน์ออนไลน์ ต่างมองว่าแมนซิตี้ไม่น่าพลาดในการที่จะเก็บ สาม แต้มนะครับ เพราะว่า ฟอร์มการเล่นร้อนแรงมากๆ คือ เส้นกราฟชีวิตเนี่ยสวนทาง เอเวอร์ตันอย่างสิ้นเชิง เอเวอร์ตันนี่คือแบบ โอเค หลังอันเหนียวนะ แต่ข้างหน้านี่ทื่อทื่อ ข้างหน้าที่แบบสากกระเบือเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นโดมินิก คัลเวิร์ตเลวิน เบโต้ ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ แตกต่างกันกับซิตี้ก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ทุกสำนักก็เลยคิดว่าไม่น่าพลาด แต่พอลงไปเล่นแล้วเนี่ย ถ้าใครได้ดูในเกมนัดนี้ผมเชื่อว่า ในเมืองลิเวอร์พูล ในขณะนั้นนะครับที่เอเวอร์ตันลงสนามเจอกับทางซิตี้เนี่ยเมืองลิเวอร์พูลนะครับที่ตอนแรกเนี่ยแบ่งเป็นสองฝั่งนะสีแดงสีน้ำเงิน จะเป็นสีน้ำเงินล้วนเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้มาจากไหนนะครับเชียร์เอเวอร์ตันเลยว่าเอ้ยตัดแข้งตัดขาตัดแต้มซิตี้ให้ด้วย สี่สิบห้านาทีแรก ก็ต้องยอมรับเลยว่าเกมรับของเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของชอนไดส์ ทำได้ดีมากๆครับ เกมรับของเอเวอร์ตันเอาอยู่นะฮะ เอาอยู่มีวินัยช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่รักษาช่องไฟกันแบบดีมากๆเจอราร์ดเบนส์เบตเจมส์ทคอฟสกี้เบนกอดฟรี มิโคเลนโกจอร์แดนพิกฟอร์ดแดนกลางทุกคนช่วยกันไล่แบบสุดชีวิต คือเอเวอร์ตันเนี่ยมองหลักๆเลยคือกูอย่าเสียประตูก่อน ถ้าไม่เสียประตูปุ๊บแล้วมีโอกาสฉวยโอกาสนั้นให้มันเป็นประตูเอเวอร์ตันจะต้องเล่นแบบนั้น ต้องเล่นแบบเจียมเนื้อเจียมตัว นะครับ ถ้ามันทำได้โอกาสที่จะมีหนึ่งแต้มมันก็มี ไม่ใช่ว่าไม่มีครับเอเวอร์ตันเคยบุกมาแชร์แต้มที่นี่มาแล้ว นะฮะสี่สิบห้าทีแรกใครเป็นแฟนทอฟฟี่ในนัดนั้นเนี่ย บอกเลยว่าเอ้ยถ้าเล่นแบบนี้มีโอกาสเว้ยแต่คุณต้อง ยืนระยะให้อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าฟุตบอลมีสองครึ่ง สี่สิบห้าทีแรก เอเวอร์ตันทำได้ดีมาก ไม่ได้เปิดโอกาสให้กับนักเตะแมนซิตี้ได้เข้าทำแบบจังๆเลย นับโอกาสการยิงตรงกรอบของซิตี้เนี่ยไม่มีนะครับ นะฮะนั่นคือผลงานระดับ masterpiece แต่ พอคุณไปดูรายชื่อสำรอง ของซิตี้นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าโอ้โห เปลี่ยนใครมาเล่นก็ได้ เป็นสำรองระดับพันล้าน สำรองตอนนั้นนะครับ ซิตี้มีเควินเดอบรอยคายวอลเกอร์บาราโนซินวา อยู่ตรงนั้นครับเปลี่ยนใครมาก็ได้ครับแล้วก็เป็นจริงครับสิ่งที่ผม มองไว้ว่าเอเวอร์ตันจะต้องเจอเกมบุกอีกระลอกหนึ่งอ่ะ ก็จะมาจากพวกเนี่ย คายวอลเกอร์มีเควินเดอบรอยพอมีการปรับเปลี่ยน ตัวผู้เล่นในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ ทุกอย่างดีขึ้น นะฮะ เกมของแมนซิตี้ยกระดับการเล่นได้ดีขึ้นแล้วซิตี้ก็เป็นแบบนั้นซิตี้เป็นทีมที่มีคุณภาพในตัวอยู่แล้วซิตี้มีความหลากหลายในตัวเองและซิตี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นพวกจมูกไว ได้กลิ่นแห่งชัยชนะอยู่ในทุกพื้นที่ของสนาม และแน่นอนครับเมื่อใดที่ซิตี้เนี่ย หลายๆอย่างมันลงตัวรวมถึงการเข้าทำของเออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์ อยู่ในพื้นที่ที่แบบพอเหมาะพอเจาะและยิงเข้าล็อกเข้าเป้าเนี่ย บอกเลยว่าต้านทานลำบาก เอเวอร์ตันพยายามแล้วนะครับไม่ได้มีการออมมือออมเท้าปล่อยให้คู่แข่งได้ เข้ามานวดอย่างสบายๆไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะว่าเอเวอร์ตันทุกแต้มล้ำค่ามีความหมายลุ้นหนีตกชั้นเต็มตัวสำหรับซีซั่นนี้ ซึ่งพวกเขาทอฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ย พยายามแล้วครับพยายามอย่างสุดชีวิตจริงๆแต่กำแพงมันแตกครับในนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดและนาทีแปดสิบห้า ซึ่งช็อตช็อตนั้นบอกตรงครับจอร์แดนพิกฟอร์ดต่อให้มีสิบมือเซฟไม่ไหวครับ แล้วฮาแลนด์เขากลับมาแล้วนะฮะเขาเป็นปีศาจร้ายเลยทีเดียวแล้วตอนนี้นะครับซิตี้ มาแบบเต็มระบบด้วย เต็มระบบหมายถึงอะไรครับเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับที่ ไม่ได้มีปัญหาในการบาดเจ็บ ไม่มีตัวหลักบาดเจ็บไม่มีตัวแบนไม่มีแบบพวกป่วยไข้ไม่มีฮะคือสมบูรณ์พร้อมทุกขุมกำลัง ไล่ตั้งแต่แดนหลังกองกลางกองหน้าครับนี่คือความน่ากลัวแล้ว มันส่งสัญญาณมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับว่าซิตี้ทีมนี้ ก็จะเดินหน้าไปแบบนี้เรื่อยๆ รอจนกระทั่งคู่แข่งพลาดแล้วพวกเขาฉวยโอกาสนั้น รอว่า ลิเวอร์พูลหรือว่าอาร์เซนอลจะพลาดเมื่อไหร่พวกเขาก็จะพุ่งทะยานไปข้างหน้า แล้วก็ไม่ยอมหันหลังกลับไปมองอีกครั้งหนึ่ง ซิตี้ชนะติดต่อกันเป็นเกมที่สิบนะครับ นี่ถือได้ว่าเอาละฮะ ซิตี้นี่แบบมาเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอเครื่องร้อนช้าใช่ไหมเนี่ยนะครับคือช่วงแรกๆในช่วงครึ่งซีซั่นเนี่ยเราจะเห็นว่าซิตี้มีมีพลาด มีแพ้มีเสมอมีสะดุดแต่ณเวลานี้พวกเขาชนะติดต่อกันสิบนัด หลังจากที่กลับมาจากสโมสรโลกนะครับพวกเขาก็บุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันวันนั้น สามหนึ่ง บทชนะเชฟยู สองศูนย์ เตะฟุตบอลถ้วยก็ชนะ ห้าศูนย์ บุกชนะนิวคาสเซิลแบบ สะเดาเร้าใจ สามสอง มีบุกเฉือนชนะสเปอร์ มีชนะเบรนท์ฟอร์ดและเกมล่าสุดก็ทุบเอาชนะเอเวอร์ตันอีกครั้ง สองศูนย์ แล้วถ้าดูจาก ห้า เกมถัดไปนะครับก่อนที่แมนซิตี้ จะเจอกับลิเวอร์พูลในวันที่ สิบ มีนาคมนะฮะซึ่งถือได้ว่าเป็น นัดชี้ชะตาเลยก็ว่าได้จะเป็นนัดที่เปิดเผยโฉมหน้าทีมที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับซิตี้จะมีเจอ เชลซีที่หนักนะฮะถ้ามองถึงในเรื่องของความเป็นทีมใหญ่นะเจอเชลซีและเจอแมนยู แต่ตรงๆนะครับชั่วโมงนี้ซิตี้ดูดีกว่าสองทีมนี้ และถ้าพวกเขาไม่พลาด วันนั้นก็จะเจอลิเวอร์พูลที่ต้องมา ชนะกันให้ได้ นะครับผมบอกเลยว่านั่นคือเกมที่แบบ มันจะเปิดเผยโฉมหน้า ทีมที่จะเป็นแชมป์อย่างแท้จริง นะครับ ทีนี้ไปคุยถึงลิเวอร์พูลกันบ้างลิเวอร์พูลนะครับในเกมล่าสุดนะครับพวกเขาชนะเบอร์ลี่สามประตูต่อหนึ่ง กลับมาเรียกความมั่นใจได้ครั้งนะครับหลังจากที่บุกไปพลาดท่าแพ้อาร์เซนอลถึงเอมิเรตส์สเตเดียมในวันนั้นก็ถือว่าทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลค่อนข้างเป็นกังวลว่าเฮ้ยถ้าเกมนัดนี้แพ้อีกล่ะโอ้โหช่องว่างของคะแนนก็จะถูก ขยับห่างออกไปอีกโอกาสที่จะเป็นแชมป์เนี่ยอาจจะยากมากขึ้นกว่าเดิม แต่ เกมที่ต้องชนะลิเวอร์พูลทำได้ครับ สิ่งที่จะต้องพูดถึงเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเบอร์ลี่เนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะอย่างแรกเลยนะครับเราได้เห็นว่าเกมครึ่งแรกเป็นเกมที่ ลิเวอร์พูลเหนือเบอร์ลี่เพียงแค่ เปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลทำได้เหนือกว่าชัดเจน แต่จังหวะการเข้าทำจังหวะ open play ไม่ได้ดีไปกว่าไม่ได้ลงล็อกเลยเป็นเกมที่ดูอึดอัดเป็นเกมที่ดูแบบเฮ้ย ดูยังสเปะสปะ มิหนำซ้ำนะครับมันเพิ่มความมั่นใจให้กับเบอร์ลี่ ในการที่จะแบบเข้ามาแล้วต่อบอลสู้พยายามที่จะต่อบอลพยายามที่จะ เอาประตูให้ได้กับทางด้านของลิเวอร์พูลครับ ซึ่งเป็นเกมครึ่งแรกที่แบบผมเชื่อเลย แฟนบอลลิเวอร์พูลก็หายใจแบบไม่ทั่วท้อง แต่อย่างที่ผมบอกครับฟุตบอลมันมีสองครึ่ง ลิเวอร์พูลอาจจะเสียประตูให้กับเบอร์ลี่ในช่วงท้ายปลายเกมก็จริง แต่เจนคล็อปเป็นโค้ชที่เก่งมากๆผมเคยพูดเอาไว้แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่มันจะตอกย้ำให้โค้ชคนคนนั้นเป็นระดับคุณภาพเป็นระดับโลกคือการแก้เกมในช่วงพักครึ่งนี่แหละ ถ้าเขามองเห็น อะไรที่มันเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเวลาแรกแล้วมันดู ติดติดขัดขัดมันดูไม่ประติดประต่อเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนทันที แล้วการเปลี่ยนฮาวิเอเลียตนะครับลงมาเล่นแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน มันชัดเจนนะครับว่ามันส่งผลดี เพราะฮาวิเอเลียตสิ่งหนึ่งที่เขามีนะครับในการเล่นแดนกลางในในเวลาลงมาไม่ว่าจะเป็นสำรองหรือว่าตัวจริงเนี่ย เขามีความห้าวมีความสด และเป็นเครื่องจักรพลังงานชั้นเยี่ยมในการวิ่งไล่บี้แย่งบอลเข้าปะทะในเกมแดนกลางและแน่นอนครับ เอเลียตก็มีแอสซิสต์เห็นไหมครับการเปลี่ยนตัวของ เจนคล็อป ยกระดับการเล่นได้ เท่านั้นไม่พอนะครับการถอยเอาเคอร์ติสโจนไปยืนในตำแหน่งแบ็คขวา ซึ่งโจนเองก็รับจ็อบมาจากเจนคล็อป สิ่งที่เขาทำได้ดีนะครับก็คือการไม่ทิ้งตำแหน่งแบ็คขวามากจนเกินจำเป็น อะไรที่เขาควรทำในตำแหน่งแบ็คขวาจริงๆเขาทำมัน ซึ่งตรงนี้เทรนต์อาจจะต้องมาลองดูเพื่อนหน่อยนะว่าแบ็คขวาที่ดีควรจะต้องเล่นแบบไหน เวลาที่คุณขึ้นหรืออะไรแบบนี้คุณก็ต้องไม่ลืม ไม่ลืมด้านหลังบ้าง และเกมแดนกลางในช่วงครึ่งเวลาหลังชัดเจนนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยทำได้ดีอ่ะผมพูดถึงฮาวิเอเดียตแล้วก็จะต้องไม่ลืมพูดถึงการประสานงานระหว่างวาตารุเอนโดกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ การต่อสู้บทขยี้กับแดนกลางของเบอร์ลี่ถือได้ว่าเอนโดทำได้ดีมากๆนะครับเขาสู้แบบสุดตัวและมีโอกาสวางบอลสวยๆไปข้างหน้าด้วย การได้เห็นเอนโดประสานงานร่วมกันกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ถือได้ว่าเป็น สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นแง่ง่าบวกของเกมแดนกลางลิเวอร์พูลเลยเพราะว่ามันสอดประสานกันได้ดีเข้าขากันได้ดีทั้งคู่แบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันได้ดีถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีมากๆของลิเวอร์พูลในการที่ได้วัตรุเอนโดกลับคืนมา เพียงแต่ต้องอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งเพราะอย่าลืมนะครับเอนโดเพิ่งจะเสร็จภารกิจทีมชาติมาเราต้องปรับจูนในเรื่องของความฟิตแต่ภาพรวมของเอนโดนั้นทำได้ดีมากๆนะครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ก็เหมือนเดิมดีเหมือนเดิมนะครับฮาวิเอเลียตสร้างความแตกต่างได้ ข้างหน้า ของลิเวอร์พูลนะครับ ก็สอดประสานกันได้ดีทำประตูได้ทุกคนมาจากลูกโหม่งล้วนๆขณะที่อีกหนึ่งผู้เล่นครับควีวินเคเลเฮอร์ ก็ได้รับบทบาทเป็นมือหนึ่งของทีมเด็กคนนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลอยู่ในเกมในจังหวะที่ลิเวอร์พูลนำ สองหนึ่ง คือถ้า ลิเวอร์พูลพลาดเสียประตูในช็อตนั้นบางทีอาจจะเดินออกจากสนามไม่ใช่เป็นผู้ชนะก็ได้แต่ควีวินเคเลเฮอร์นั้นสามารถทำให้ทีมอยู่ในเกมแล้วนำมาซึ่งชัยชนะที่สำคัญมากๆซึ่งก็ต้องบอกว่าเบอร์ลี่เนี่ยในเกมล่าสุดมีโอกาสยิงตรงกรอบถึงสี่ครั้งนะครับ แต่ควีวินเคเลเฮอร์มีส่วนสำคัญที่ป้องกันจังหวะสำคัญจริงๆไม่มีพ่อหมีอลิซงเบเกอร์แต่มีลูกหมีอย่างควีวินเคเลเฮอร์ถือได้ว่ามันทดแทนกันได้ ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีเวลาพักเจ็ดวันแล้วก็ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในสัปดาห์หน้าเป็นคู่แรกของวันเสาร์ซึ่งก็ต้องเป็นเกมที่อย่าพลาดแต่จากวันนี้ถึงวันนั้นวันที่สิบมีนาคมที่ลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับแมนซิตี้ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ลิเวอร์พูลสามารถฟาดสามคะแนนได้เรื่อยๆไปจนถึงในวันนั้นครับซึ่งผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะทำได้แล้วก็ไปวัดกันในวันที่สิบมีนาคมที่พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือแมนซิตี้ที่สนามแอนฟิลด์วันนั้นแหละครับจะเปิดเผยโฉม แล้วมันจะเป็นเกมที่โคตรสำคัญมากๆสำหรับการลุ้นแชมป์โดยมีอาร์เซน่อลอีกหนึ่งทีม เป็นตัวแปรสำคัญที่จะมาแข่งขันกันไปจนถึงเส้นชัยในนัดที่สามสิบแปด เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับแต่นี่คือประเด็นหลังเกมที่เราคุยกันทั้งคู่ของซิตี้และคู่ของลิเวอร์พูลครับ ฟังกันจบคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมส่งคอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ถ้าใครไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first เพื่อเห็นก่อนก็ชื่นชอบกันช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันคลิปต่อไปครับ